ชอบรสไหนปรุงได้เลยนะคะทุกคน อืม เครื่องปรุงก็ น้ำตาล มะนาว พริกสดตำนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะทุกคน มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ ง่ายๆนะคะ หมูยอพริกไทยดำ รสธรรมชาติที่ตลาดหมดนะคะ มีหมูพริกไทยหมูดำสุมาพรก็เลยเอามาใช้นะคะ นี่ค่ะ นี่สุมาพรทำยำค่ะทุกคน ยำหมูยอใส่หมูสับนะคะ ใส่วุ้นเส้น นะคะ มีเครื่องปรุงอะไรก็ใส่ลงไปเลยจ้า มะเขือเทศ ง่ายๆนะคะ หมูยอพริกไทยดำ ง่ายๆนะคะ หมูยอพริกไทยดำ แซ่บค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ อร่อยนะคะทุกคน รสชาติเปรี้ยวๆ หวานๆ แล้วแต่ทุกคนชอบรสไหนปรุงได้เลยนะคะทุกคน อร่อยนะคะทุกคน เครื่องปรุงก็ น้ำตาล มะนาว พริกสดตำนะคะ แล้วก็ หมูสับลองชิมดูสิคะ อืม อร่อยนะคะทุกคน อร่อยนะคะทุกคน หอมๆเลยนะคะ อืม นะคะ สมพรก็นี่แหละค่ะ ง่ายๆนะคะ ก็ นะคะ สมพรก็นี่แหละค่ะ ง่ายๆนะคะ ก็ นี่สมพรทำยำค่ะทุกคน ยำหมูยอใส่หมูสับนะคะ ใส่วุ้นเส้น นะคะ มีเครื่องปรุงอะไรก็ใส่ลงไปเลยจ้า อร่อยแล้วค่ะ น้ำปลานะคะ ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะทุกคน อืม หมูสับลองชิมดูสิคะ อืม รสธรรมชาติที่ตลาดหมดนะคะ มีหมูพริกไทยหมูดำสมพรก็เลยเอามาใช้นะคะ เรียบๆง่ายๆแต่ว่ารสชาติได้ดั่งใจเลยนะคะ ถ้าทำกินเองอะไรก็อร่อยค่ะ อืม นะคะ สมพรก็นี่แหละค่ะ ง่ายๆนะคะ ก็ ง่ายๆนะคะ หมูยอพริกไทยดำ รสชาติเปรี้ยวๆ หวานๆ แล้วแต่ทุกคนชอบรสไหนปรุงได้เลยนะคะทุกคน หอมๆเลยนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ อร่อยนะคะทุกคน อืม ง่ายๆนะคะ หมูยอพริกไทยดำ นี่ค่ะ ก็ใส่หมูสับด้วยนะคะ นี่ค่ะหมูสับนะคะทุกคน นี่สุมาพรทำยำค่ะทุกคน ยำหมูยอใส่หมูสับนะคะ ใส่วุ้นเส้น นะคะ มีเครื่องปรุงอะไรก็ใส่ลงไปเลยจ้า นะคะ สุมาพรก็นี่แหละค่ะ ง่ายๆนะคะ ก็ รสธรรมชาติที่ตลาดหมดนะคะ มีหมูพริกไทยหมูดำสุมาพรก็เลยเอามาใช้นะคะ อร่อยนะคะทุกคน มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ เครื่องปรุงก็ น้ำตาล มะนาว พริกสดตำนะคะ แล้วก็ มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ นะคะ หั่น อันนี้เป็นหมูยอพริกไทยดำนะคะทุกคน ก็ นี่สุมาพรทำยำค่ะทุกคน ยำหมูยอใส่หมูสับนะคะ ใส่วุ้นเส้น นะคะ มีเครื่องปรุงอะไรก็ใส่ลงไปเลยจ้า แซ่บค่ะ น้ำปลานะคะ ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะทุกคน อร่อยมากๆเลยนะคะ ยำวุ้นเส้นของสุมาพร หมูสับลองชิมดูสิคะ อืม เครื่องปรุงก็ น้ำตาล มะนาว พริกสดตำนะคะ แล้วก็ อร่อยนะคะทุกคน รสชาติเปรี้ยวๆ หวานๆ แล้วแต่ทุกคนชอบรสไหนปรุงได้เลยนะคะทุกคน หอมๆเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ยำวุ้นเส้นของสุมาพร นะคะ